พีคกองทัพนะคะหลายคนคงทราบแล้วโดยเฉพาะแฟนๆคลับของเขาว่าเขาจะต้องไปร่วมการแข่งขันรายการที่จีนนะคะตอนนี้เขาก็ไปอยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องกักตัว
กักตัวด้วย
สิบสี่ วันนะคะตามกฎเลยทีเดียวค่ะซึ่งในระหว่างที่เขาเนี่ยต้องกักตัว สิบสี่ วันก็ระหว่างนี้ก็ต้องใช้เวลาในเรื่องของการฝึกซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็ภาษาจีนด้วยนะคะเพื่อเตรียมแข่งขันในรายการเฟ้นหาไอดอลจีน
ครับ
Asia Super Young ซึ่งพีคเองก็ได้ถ่าย vlog เนี่ยนะคะตัดต่อคลิปเองลงใน
เว่ย
เวย
เว่ยป๋อแล้ว
ป๋อค่ะ
ป๋อ
ก็ YouTube คอยอัปเดตให้กับแฟนๆทั้งไทยและจีนได้ติดตามความเคลื่อนไหวนะคะพีคเองเขามีชื่อจีนด้วยนะคะชื่อว่าหวังหยางชิงหมายถึงแสงอาทิตย์ที่สดใสเปี่ยมด้วยความรักความชอบธรรมและมีน้ำใจ
เหรอคะ นี
โอ้
นะคะ
่
สำหรับรายการนี้เนี่ยนะคะก็เป็นรายการที่รวบรวมเด็กฝึกที่ผ่านการออดิชั่นจากทั่วโลกมีความสามารถทั้งทางด้านการร้องการเต้นการแรปมาแข่งขันกันแล้วก็ผู้ชนะเจ็ดคนสุดท้ายก็จะได้เดบิวต์เป็นศิลปินที่จีนด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตทั่วเอเชียแล้วก็ mentor ประจำรายการนี้น่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคือลิซ่าแบ็คพิงด้วย
ค่ะ นี่
อืม
มีเจโช มีทาคุยะคิมุระ โอ้โห แต่ละคนซุปเปอร์
ค่ะ
ตัวท็อปทั้งนั้นเออ
สตาร์ทั้งนั้นเลย แล้วก็มี อี้หยางเชียนซีจากวง ที เอฟ Boys ด้วยนะคะแต่ที่สำคัญคือลิซ่านี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้พีคด้วยนะคะ
เซี่ยงไฮ้ตอนนี้น่าจะหนาวเลยฤดูหนาวด้วย
ค่ะ
พีคเลยแต่งตัวมิดชิดมากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ค่ะ